ต่อยจิงโจ้จอมโหดเพื่อช่วยหมา เผยโฉมสุดยอดออซซี่ วิดีโอของการต่อสู้ระทึกขวัญออนไลน์ ถูกเรียกว่าเป็นสุดยอดออซซี่มากที่สุดในอินเทอร์เน็ต แสดงให้เห็นชายคนหนึ่งที่สู้หมัดต่อหมัดกับจิงโจ้ป่า เพื่อช่วยชีวิตสุนัขแสนรัก เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน บัดดี้กลุ่มหนึ่งได้พาเคเลม เพื่อนที่กำลังจะเสียชีวิตจากโรคมะเร็ง ออกเดินทางไปล่าสัตว์เพื่อความทรงจำครั้งสุดท้ายของชีวิต พวกเขาได้เดินทางลึกเข้าไปในป่าของออสเตรเลีย เพื่อตามล่าหมูป่าไซส์ยักษ์ สุนัขของพวกเขาได้วิ่งนำหน้ากลุ่ม เจ้าโฮ่งพวกนี้ได้รับการฝึกดมกลิ่นหมูป่า และหลีกเลี่ยงจิงโจ้ แต่น่าเสียดายที่หนึ่งในบรรดาสุนัขเข้าไปใกล้จิงโจ้หนุ่มมากเกินไป เปิดโอกาสให้เจ้าจิงโจ้คว้าคอของมันไว้ เกรกทอนคินส์ตระหนักถึงอันตราย เขารีบวิ่งออกไปช่วยเจ้าโฮ่งแสนรัก แม้ว่าจะต้องแลกหมัดกับจิงโจ้จอมอันตราย เกรกก็ไม่หวั่น เจ้าโฮ่งยังโชคดีนะ ที่มันสวมเสื้อกั๊กป้องกัน ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องมันจากเขี้ยวของหมูป่า แถมยังสามารถป้องกันมันจากกรงเล็บสยองของพี่โจ ซึ่งสามารถจะตัดผ่านเนื้อของมันได้อย่างง่ายดาย อย่างไรก็ตาม เกรกได้วิ่งเข้าไปกลางวงแบบไร้สิ่งป้องกัน ก่อนจะเตะเข้าที่ลำตัวของพี่โจ จนได้รับบาดเจ็บ เจ้าโฮ่งฉวยโอกาสสะบัดหลุดจึงรีบวิ่งหนีไป วินาทีนี้เองที่เกรกเพิ่งจะรู้ตัวว่ากำลังเผชิญหน้ากับจิงโจ้ตามลำพัง ด้วยความใจเด็ดเขาตั้งสติ ยกหมัดขึ้นมาเตรียมพร้อม ก่อนจะปล่อยหมัดเดียวเสียวสันหลังไปที่ปากของพี่โจทำให้มันตกใจว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับผม ก่อนจะรีบกระโดดหนีไป มีรายงานออกมาบนสื่อโซเชียลว่า เกรกน่ะมีอาชีพเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลสัตว์ที่สวนสัตว์ทารอนกาเวสเทิร์นเพลนในดับเบิลว่าแต่ถ้าเป็นสุนัขของคุณ คุณจะช่วยไหม อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ